สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกันอีกครั้งกับช่อง Jsport Soccer วันนี้ผมก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจมารายงานให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ จู๊ด เบลล์ เอริค คาห์ล ยังไม่มีชื่อช่วยทีมชาติไทยลุยคัดเอเชียนคัพในฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคม ความเคลื่อนไหวช้างศึกทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่มีโปรแกรมช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมเริ่มจากอุ่นเครื่องกับอัฟกานิสถาน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่ม ดี นัดแรกพบศรีลังกาในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานเผยว่าขณะนี้มาซาทาดะ อิชิอิ หัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยชาวญี่ปุ่น อยู่ในช่วงเวลาพักร้อนกลับไปประเทศญี่ปุ่น มีโปรแกรมกลับมายังประเทศไทยในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นดูฟอร์มของนักเตะที่เล่นให้กับสโมสรต่างๆ ก่อนตัดรายชื่อผู้เล่นชุดสุดท้ายทีมชาติไทยในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนเกมเปิดรังบูทีมชาติศรีลังกานัดแรกศึกคัดเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยจะไม่มีชื่อ สาม นักเตะลูกครึ่งอย่าง จู๊ด ซุ่นทรัพย์เบล เอริค คาห์ล และเคนเน็ธ ดูกัล แม้จะเคยมีข่าวว่ามาดามแป้ง ประมุขบอลไทยคนปัจจุบันเคยทาบทามมาแล้วก็ตาม ส่วนกรณีที่มาดามแป้ง นางนวลพรรณ ล่ำซำ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เปิดเผยเอาไว้ว่ามีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่จะได้จู๊ด เบลล์ ซุ่นทรัพย์ กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษ ที่ปัจจุบันสังกัดทีมแอตเลติโกซานลูเกโนลีกระดับสามของประเทศสเปน และเอริค คาห์ล แบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดน จาก เอ จี เอฟ อาร์ฮุก ในลีกเดนมาร์ก มาเล่นในเดือนมีนาคมนี้เลยนั้น อย่างไรก็ตามล่าสุดรายงานข่าวระบุว่าทั้งสองคนจะไม่สามารถมาร่วมทีมชาติไทยในเดือนมีนาคมแน่นอน สำหรับจู๊ด เบลล์ กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ติดปัญหาในเรื่องของเอกสารการเปลี่ยนสัญชาติ รวมถึงเจ้าตัวต้องการโฟกัสทำผลงานกับต้นสังกัดใหม่ อย่างแอตเลติโกซานลูเกโน ทีมในลีกาสามสเปน หลังถูกปล่อยยืมตัวจากกอร์โดบาเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ส่วนทางด้านเอริค คาห์ล แบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดน วัย ยี่สิบสาม ปี จากสโมสร เอ จี เอฟ อาร์ ฮุก ทีมในลีกสูงสุดของเดนมาร์ก เจ้าตัวยังคาดหวังจะติดทีมชาติสวีเดนชุดใหญ่อยู่ ขณะเดียวกันที่มีกระแสจากแฟนบอลอยากเห็นเคนเน็ธ ดูกัล กองหลังวัย สามสิบเอ็ด ปี ลูกครึ่งไทยออสเตรเลียจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่เคยติดทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่ไปแล้ว ห้า นัด มาเล่นให้กับทีมชาติไทยนั้น แหล่งข่าวภายในสมาคมเปิดเผยว่าดูกัลนั้นไม่อยู่ในแผนการทำทีมของอิชิอิที่เน้นการสร้างทีมรุ่นใหม่ รวมถึงยังมีเรื่องของการยื่นเอกสารต่อฟีฟ่าล่วงหน้าหลายเดือน แต่ที่ผ่านมาไม่มีการดำเนินการใดๆ เนื่องจากเบื้องต้นไม่เข้าเกณฑ์การย้ายทีมชาติหลายข้อ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ